Dow ได้รับการรับรองฉลากคาร์บอนฟุตพรินท์ผลิตภัณฑ์และฉลากลดโลกร้อนจากอบก.เพิ่มอีก 7 ผลิตภัณฑ์หนุนผู้ผลิตสินค้าไทยที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมวันที่ 21 กรกฎาคม 2566 องค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกองค์การมหาชนหรืออบก.ไฟเขียวรับรองฉลากคาร์บอนฟุตพรินท์ผลิตภัณฑ์และฉลากลดโลกร้อน 7 ผลิตภัณฑ์จากกลุ่มบริษัท Dow ประเทศไทยทำให้ปัจจุบัน Dow ได้รับการรับรองฉลากคาร์บอนฟุตพรินท์ผลิตภัณฑ์รวมทั้งสิ้น 28 ผลิตภัณฑ์และฉลากลดโลกร้อน 19 ผลิตภัณฑ์ทั้งนี้ 7 ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการรับรองฉลากคาร์บอนฟุตพรินท์ผลิตภัณฑ์และฉลากลดโลกร้อนในครั้งนี้ยังสามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในวัฏจักรชีวิตของผลิตภัณฑ์ได้มากกว่าเกณฑ์ที่อบก.กำหนดถึง 2% จากปีฐานโดยคำนวณจากการได้มาซึ่งวัตถุดิบและกระบวนการการผลิต